ดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราก็จะมาให้ หุ้นไทยช่อง9นะคะ หุ้นไทยช่อง9เลขสูตรผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ หุ้นไทยช่อง9 10บน 10 บนนะคะ10 บนค่ะ นะคะตัวนี้ เด่นเด่นนะคะ ตัวนี้เลย เด่นสายรูดนะคะ ตามนี้เลยค่ะเจาะแล้วเจาะให้นะคะ กันตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้คือเด่นๆนะคะ นี่ค่ะเด่นเจาะเด่นให้นะคะ เจาะเด่นให้ตามนี้เลยนะคะ10 คู่นะคะ10 คู่นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ผิดถูกประการใดเราขออภัยนะคะ สายลากนะคะ สายลากเลยอย่าไปช่องตลาดแล้วกันนะคะขอให้มาช่อง9ชอบไปจังตลาด นะคะหุ้นไทยช่อง9เช้านี้นะคะ เช้านี้ที่28นะคะเดือน12นะคะปี63นะคะ ช่องไทยหุ้นไทยช่อง9นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กัน สุดท้ายนี้แล้วก็บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปนะคะ